เดี๋ยวเดี๋ยวเอาล้อน็อต
สวิตนอกสถานที่ครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อ
ไม่ชีวิตจะโดนแก
โคตรหลวมเลย โคตรหลวมเลย
เบ้ารูมันเข้ากันได้เปล่าหรอก
ได้
โฟวินมันใหญ่กว่าเปล่า ใส่ไปติดดัมเบรกเดียวฮาเลยอะ
ก็กลับไปประกอบรถ
ก็ถอดล้อไหนด้วยพี่ กลับไปประกอบรถยนต์
ได้เปล่า
แต่ว่า
แต่ว่ามันก็เท่ากับบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มกับอีซูมันก็พอกันน่ะ ฟองกับบิ๊กเอ็มจะใหญ่กว่าอีซูหน่อยด้วย
แคบ น็อตหมดยัง กูนับน็อตดิน็อตมันออกครบยัง
ตกโลหนึ่งหนึ่งสี่เท่ากัน
เจมเปิดตู้หลังรถใส่หลังรถไป ว่าแล้ว
เอา
ได้เปล่าได้เปล่า
นิดหน่อย
เหรอ
เอาน็อตให้ตรงก่อน
ไหนดูนะ
ดูนั้นไม่ตรงมันจะเข้าได้ไง
ก็เอารูน็อตให้ตรงก่อนกันยังถูกเอาทีดิ
หัวดุมมันใหญ่โฟ
เอาทีเลยโอ้
ไม่น็อตไม่ตรง
ติดสีเนี่ย มันเข้า
น็อตน็อตไม่ตรง น็อตไม่ตรงเอียงนิดนึง น็อตไม่ตรงน็อตไม่ตรงเอาเอียงนิดนึง ดึงออกมาหน่อยแล้วเอียงซ้ายนิดนึง
เอา ตรงละ ติดสีป่ะ ขอน็อตติดสี
ได้อยู่
ติดสี สีแน่น
<laughs> เกือบใส่ไม่เข้า
ไม่ใช่พอเอารถลงปั๊บลงแบนนะ
ไม่อันนี้ล้อมีอยู่
เฮ้ยมีอยู่
เอ็งลองเอ็งลองใส่น็อตสองตัวแล้วลองหมุนล้อดูก่อนนะ ลองหมุนล้อให้มันกลมๆดู ติดปะ
ไม่ติด ผมว่าไม่ติดนะ เอา ไม่ติด
เออได้อยู่ได้อย่างนี้ก็พอได้
ไอ้ล้อเดิมที่เอาออกเมื่อกี้มันก็ติดติดแข็งๆเนี่ย
ลองแปะเลย
แสดงว่ามันทำฟิตเปี้ยเลย
ล้อมันชิด ใช่
เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อให้เตียหน่อย รถยังแบน